สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ เรากำลังสิเตรียมอาหารกักตุนนะคะ เตรียมอาหารกักตุนใส่ตู้เย็นไว้กินเดือนหนึ่งนะคะ เบิดก็จั่งค่อยไปซื้อใหม่ เราสิซื้อทีละแบบว่าได้กินจักอาทิตย์หนึ่งไปจั่งซี้นะคะ จะเป็นการประหยัดนะคะ เพราะว่าเฮ็ดงานโรงงานเนาะค่ะ เฮ็ดงานแข่งกับเวลา ตื่นเช้ามาก็ต้องออกไปทำงาน พอเลิกงานมาก็เข้าห้องนะคะ อาบน้ำ เฮ็ดกับข้าว อาบน้ำเนาะ นอน ชีวิตประจำวันของแต่ละคนก็บ่คือกันนะคะ แต่ว่าสำหรับชีวิตประจำวันของน้องวีก็คือแบบนี้ล่ะค่ะ พอเงินเดือนออกก็คือมื้อนี้เงินเดือนออกนะคะพี่น้อง เงินเดือนออกน้องวีก็สิไปซื้อหมู ซื้อปลานะคะ ซื้อไก่มาไว้ใส่ตู้เย็น เฮาสิแบบว่า การเก็บรักษาที่จะได้กินทุกมื้อก็คือเฮาสิเฮ็ดไว้เลย มื้อนี้ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงแบบนี้ค่ะ เฮ็ดเป็นถุง อันนี้คือจะเป็นปลาดุกนะคะ เป็นปลาดุก เป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ เฮาก็สิแบบว่ามื้อนี้ก็อยากกินผัดบ่หรือจั่งใด ป่นก็ได้เด้ค่ะ ปลาดุกนะคะ ต้มป่นก็ได้ หรือว่ามื้อใดอยากแกงใส่หน่อไม้ส้มจั่งซี้ก็ได้นะคะ เฮ็ดเป็นถุงไว้แบบนี้นะคะ มื้อใดเฮ็ดอยู่สองคนก็ใส่สองถุงจั่งซี้ เนี่ย สิเป็นปลานิลน้อยจั่งซี้ค่ะ เป็นปลานิลน้อยนี่ก็สิเอาไว้ถ้านึ่งก็ได้ นึ่งหรือทอดก็ได้ค่ะ ใส่ห่อข้าวไปเฮ็ดงานนะคะ เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้ ป่นได้ก็ป่นก็ได้เด้ โดยแบบว่าวีนี่สิมักกินป่นนะ ป่นจักสองโตสามโตจั่งซี้ก็อิ่ม <laughs> นะจ๊ะ แล้วก็สิซอยหมูไว้นะคะพี่น้อง น้องวีก็สิซอยหมูไว้ ก็สิเฮ็ดเป็นถุง มื้อใดอยากกินผัด หรือบ่ก็แบบว่าทอดน้ำมันเนาะ ใส่น้ำมัน ใส่กระทะ หมักทอด หมักซอสหอยทอดธรรมดา หมักรสดีเฮาทอดธรรมดาก็ได้ค่ะ ใส่ห่อข้าว ทอดหมูกระเทียมก็ได้ เฮ็ดแบบกินง่ายๆ ไข่ก็มีแหละค่ะ ไข่นะคะ ไข่ก็คือเฮาขาดบ่ได้ เฮาต้องมีประจำบ้าน แล้วก็มาม่าเนาะค่ะ มาม่าปลากระป๋อง แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วน้องวีบ่กินมาม่าบ่ได้ ซอยแล้ว อันนี้ซอยหมูแล้วเนาะ ก็เฮ็ดเป็นถุงแบบถุงน้อยๆแบบนี้จ้ะ ใส่ถุงเย็นไว้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ถุงร้อนแล้ว เฮาเอาไปใส่ในช่องฟรีซ ถุงมันอาจจะฉีกขาดก็ได้เนาะ ถ้ามันแข็งแรงนะคะ ถุงเย็นนี่เวลาเฮาหยิบออกมาเฮ็ดกินนี่มันก็สิง่ายนะคะ เฮาก็สิใส่ถุง ก็สิใส่มือโลดเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดกินเอง เวลาเฮาจะไปประกอบอาหาร เฮาก็จั่งค่อยล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาไว้ถ้าผัดหรือว่าเฮ็ดทอดหมูกระเทียม หมูทอดกระเทียม วีสิมักทอดหมูกระเทียม นะคะ ใส่ถุงน้อยๆ ไว้ ตามส่ำเฮากินเบิดนั่นนะคะ คันมื้อใดอยู่กับผัวก็เฮ็ดสองถุง <laughs> เห็นบ่ นี่ก็สิได้เตรียมถุงเย็นไว้นะคะ มันจะมีถุงเย็น เตรียมถุงเย็นไว้นะคะ ใส่มือเลยเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองกินเอง ทำเองกินเองนักเลงพอว่าซั่นเด้ เฮาก็สิบ่ได้มีแต่ปลาเนาะ ไก่นี่ น้องวีจะบ่ค่อยแบบว่าเก็บนะคะ เพราะว่าไก่นี่มันจะเน่าเร็ว มันจะเก็บไว้บ่ได้โดนเนี่ย ปึ๊บ หนึ่ง สอง สามมื้อแล้วค่ะ นี่ แล้วก็จะมีอีก ที่เตรียมไว้ก็จะเป็นปลาเนี่ย ปลาเฮาหลายถุง ที่หนึ่งสิทอดก็ได้นะคะ แต่ค่ะ เฮาก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นกันเนาะ บาดนี้แล้วๆ ค่ะ บ๊ายบาย